ครับสาธุครับท่านวัชรีมีบุญเอนกผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ ขอเชิญอาการทางจิตท่านวัชรีมีบุญเอนกได้เลยครับสาธุ
ค่ะน้อมอนุโมกราบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ ค่ะน้อมกราบขอ โอกาสค่ะ การทางจิตของข้าพเจ้าในระดับธรรมชั้นนี้ อินทรีย์ภาวนาสูตรอะค่ะผู้เดินมรรคก็มีสัมปชัญญะมากขึ้น ด้วยการดับผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องแบบนี้ค่ะก็ ในระหว่างวันก็จะผู้เดินมรรคกับ ผู้มีความเพียรนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอารมณ์เดียวกันค่ะอารมณ์ด้วยการดับผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมพอเห็นอะไรปุ๊บ ทราบ ในข้อธรรมแล้วว่าไม่ใช่ไม่เอาแบบนี้ค่ะก็ดับได้ผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมเพราะมีสัมปชัญญะอยู่มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้เร็วแบบนี้ค่ะ อยู่อย่างนี้ระหว่างวันก็ทำให้ได้ทรงฌานในระหว่างฌานที่สามเป็นส่วนมาก อยู่ใน อุเบกขา อยู่ใน ทรงฌานอยู่ในฌานที่สามแบบนี้ค่ะ มีอุเบกขาดำรงอยู่
สาธุ
แล้วก็ทำให้เวลา
ท่านทราบได้ยังไงครับท่านทราบยังไงว่าท่านอยู่ในฌานที่สาม
ค่ะเพราะว่าสงบระงับอันนี้พอเห็นอะไร ผู้เดินมรรคก็ดับผัสสะมีสติสัมปชัญญะอยู่ก็ทำให้ทั้งนิวรณ์ห้าราคะโทสะโมหะไม่สามารถมาย่ำกายได้เพราะว่าเป็นผู้เดินมรรคอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะมีสัมปชัญญะอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไม่ปรากฏนิวรณ์ห้า
ก็
ไม่ปรากฏ
ค่ะ
วิตก วิจาร ไม่ปรากฏฌานสี ถูกไหมครับ ไม่ปรากฏอะไรครับ
ค่ะ
จิตตกภวังค์ ไม่ปรากฏอะไรมารจิต
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นท่านจะอยู่กับสุขใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นในสุขนั้นก็ต้องอยู่กับอะไรสภาวะที่ท่าน มีได้เฉพาะตนก็คืออะไรครับคุณวิเศษ ถูกไหมครับเพราะนั้นท่านก็จะเสวยอยู่ที่ตรงนี้ นะแล้วจึงจะสามารถ เดินมรรคได้อย่างปลอดภัย นะ ปราศจากอันตราย ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะท่านอาจารย์ค่ะทำให้ทรงฌานอยู่แบบนี้ซะส่วนใหญ่ ค่ะในระดับธรรมชั้นนี้ค่ะเพราะเผอิญข้าพเจ้าก็ อยู่ ก็ทำหน้าที่แล้วระหว่างความเป็นแม่กับความเป็นลูกอะค่ะแล้วก็มีอารมณ์อะไรเข้ามาก็จะเห็นชัดเลยค่ะที่วิญญาณจะเคลื่อนไปตรงที่เคยเป็น รูปสัญญาเก่าๆแบบนี้ค่ะก็จะทราบชัดมากขึ้นค่ะด้วยการดับผัสสะด้วยมาทีสีองค์ธรรมอยู่ตรงฌานอยู่ตรงอุเบกขาตรงนี้ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุ นั่นก็หมายความว่าท่านมีปฏิฆสัญญาไหม
ปฏิฆาสัญญาไม่มีค่ะท่านอาจารย์
แล้วนานัตตสัญญาล่ะ
ไม่มีค่ะยังไม่ปรากฏค่ะ
รูปสัญญาปรากฏไหม
ดับได้ทันค่ะท่านอาจารย์ถ้ามีมาก็ดับ
เพราะฉะนั้นความไวที่ดับเป็นยังไงครับความไวที่ดับ
กำหนดรู้ก็คือไม่สามารถเข้ามาดับได้ทันทุกเวลาเลยค่ะท่านอาจารย์
สาธุเพราะฉะนั้นเห็นไหมเห็นกิเลสองค์เป็นๆไหม
เห็นชัดขึ้นเพราะว่ามีแต่ปัญญามากมากขึ้นนะคะเลยค่ะท่านอาจารย์
ท่านลองอธิบายสิครับกิเลสองค์เป็นๆที่ท่านสัมผัสที่ท่านเจอเป็นยังไงครับ
ค่ะที่เร็วๆนี้ค่ะก็คือได้ทำหน้าที่ของความเป็นแม่กับลูกปกติอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งคุณแม่ก็จะเป็นห่วงจะทำอาหารไปให้ลูกต้องบังคับลูกว่าต้องทานต้องทานก็กลัวว่าอาหารจะเย็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ลูกก็จะมีปฏิกิริยาตอบทุกครั้งข้าพเจ้าผู้มีความเพียรก็จะไม่ก็จะรับเข้ามาเลยค่ะอารมณ์ก็จะรับเข้ามาความไม่พอใจความไม่ชอบแบบนี้ค่ะหรือความชอบแบบนี้ค่ะ แต่ พอดีมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก็ทำหน้าที่ของแม่แล้วก็บอกให้ทานถ้าไม่ทานก็คือ อารมณ์ลูกก็ขึ้นมาแม่ก็ไม่เอาแม่ก็ดับผัสสะอยู่ ดับผัสสะอยู่ข้างในอะค่ะก็เลยทราบนี้ว่าไม่มีไม่ขึ้นมาให้มีราคะโทสะโมหะ มายุ่งกับการทำงานที่ข้าพเจ้ากำลังผู้เดินมากำลังทำงานอยู่ข้างในอะค่ะท่านอาจารย์อยู่ประมาณนี้ค่ะ
ครับแต่จริงๆแล้วอารมณ์เขาต้องเกิดนะครับ ต้องเกิดแต่ว่าเมื่อท่านเห็นอารมณ์ที่เกิดนะขณะจิตนั้นเป็นปัจจุบันนั้นท่านสามารถที่จะดับได้
ค่ะ
เร็วดุจกับพริบตาไม่ใช่เขาไม่เกิดนะครับเขาต้องเกิด แล้วท่านก็ดับ เข้าใจไหมครับแบบนี้ ถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะเพราะเห็นอยู่เพราะว่าเห็นเป็นภาษา
เพราะนั้นท่านต้องเห็น ท่านต้องเห็นถ้าท่านบอกไม่เกิดไม่ใช่นะต้องเกิด
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้ คำพูดที่ถูกต้องเนาะ
ค่ะท่านอาจารย์
ตกลงท่านเห็นหรือไม่เห็น
อ๋อ ที่ท่าน กาลาสิริยพามาค่ะจะตรงนี้ข้าพเจ้าจำได้ว่าเนี่ยก็ต้องเป็นคนตาบอดที่ไม่เห็นข้าพเจ้าไม่ใช่ตาบอดเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเห็นค่ะท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นการเห็นก็ผัสสะแล้ว ผัสสะแล้วผู้เดินมาก็รีบดับผัสสะก็รีบดับผัสสะอารมณ์ไม่ขึ้นไปไม่ให้มีอารมณ์ตรงนั้นอยู่เป็นอาหารของอวิชชาอยู่ข้างในอะค่ะอยู่ประมาณนี้ข้าพเจ้าเข้าใจถูกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องสาธุนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆต้องเกิด แล้วดับด้วยเร็วพลันดุจกับพริบตาตามพระสูตรพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำถูกต้องก็จะ สามารถสอดคล้องกับมรรควิธีแล้วก็จะตรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นเนื้อธรรมเดียวกันที่มรรควิธีมาถูกต้องพระสูตรพระองค์ถูกต้องและผู้เดินมรรคถูกต้องเห็นไหมจะมีทั้งหมด3ส่วนที่ประกอบกัน คือผู้เดินมรรค เห็นไหมครับแล้วก็มรรควิธี แล้วก็พระสูตรนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าท่านถูกหรือผิดหลงทางหรือไม่หลงทาง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ว่าที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย ก็ต้องเป็นสภาวะ ที่ถูกต้องเป็นจริง นะครับไม่งั้นท่านจะเดินไปได้ไงล่ะ เดินถูกได้ไงล่ะนะครับสิ่งที่เดินก็ต้องถูกต้อง นะครับ เชิญต่อได้เลยครับ
ก็ทำให้ระหว่างวันก็จะทรงฌานอยู่อย่างนี้ซะส่วนมากค่ะก็ต่อจากนั้นถึงเวลาบนอาสนะค่ะข้าพเจ้าก็ได้ น้อมกราบพระองค์สามครั้งด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลงก็จะนั่งเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะช่วงเคลียร์พื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อ ให้มั่นใจอะค่ะว่ายังอยู่ในอารมณ์ฌานตรงนั้นอยู่ค่ะ ข้าพเจ้าก็ได้ดับผัสสะด้วยมติสิบองค์ธรรมต่อเนื่องแบบนี้ขณะที่ดับผัสสะเพื่อจะเข้าไปสู่ระบบสมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัปปริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตบุรุษ ช่วงแรกก็ดับผัสสะด้วยมติสี่องค์ธรรมอยู่ตรงเสาเขื่อนเสาหลัก ธรรมก็ไหลไปสู่ธรรม ฌานจากฌานที่หนึ่งฌานที่สองเข้าไปสู่ฌานที่สามฌานที่หนึ่งฌานที่สองจะ ปรากฏให้เห็นชัดน้อยส่วนใหญ่จะเด่นชัดอยู่ในฌานที่สามก็คืออารมณ์ของอุเบกขาค่ะซึ่งทำไหลไปสู่ธรรมที่ระหว่างวันที่ข้าพเจ้ามีความต่อเนื่องอยู่แบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ก็เลยทราบว่าการเคลียร์พื้นที่ทำเขาไหลไปสู่ธรรมแล้ว ก็ข้าพเจ้าก็ไปกำหนดชื่อตรงช่วงที่ ก่อนจะผ่านมาเข้าฌานที่สามแล้วที่มีความเป็นปราโมทย์อยู่อะค่ะมีความเป็นอุเบกขาปราโมทย์อยู่ ด้วยความดำรงมั่นตรงนั้นนะคะผู้เดินมาก็ไปกำหนดชื่อ สัจจะสัญญาอาเรศแห่งพุทธองค์ค่ะกำหนดชื่อพระสูตรอนุบุพพนิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ กำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อสมาธิ สูตรหกกำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวรรคจุลสุญญตสูตรกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณสมาธิกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณทัศนสมาธิ กำหนดรายละเอียดชั้นอเนยฌานว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลมในส่วน ในวิโมกข์ข้อที่หนึ่งถึงวิโมกข์ข้อที่เจ็ด ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่แปด หยุดข้ามโดดสลับ กำหนดชื่อพระสูตรธาตุวิภังคสูตรกำหนดชื่อพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรต่อจากนั้น ข้าพเจ้าก็กลับมาดับผัสสะด้วยมทีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องแบบนี้ จนธรรมไหลไปสู่ธรรม
ธุครับ สาธุ
ค่ะจนธรรมไหลไปสู่ธรรมเข้าสู่ฌานที่สามโดยสมบูรณ์แบบค่ะ แล้วก็เวทนาก็ตอนที่สุขก็จะเห็นชัดขึ้นสุขเวททุกขเวทนาแทบจะไม่ค่อยได้ปรากฏให้เห็น แล้วก็ต่อจากนั้นผู้เดินมรรคก็ยัง
นั้นท่านเข้าสู่ระบบสัมมตนิยามเมื่อไหร่
เข้าไปสู่ตอนที่ข้าพเจ้าได้กำหนดชื่อแต่ละพระสูตรแล้วค่ะท่านอาจารย์ ที่เข้าไปแล้วก็คือข้าพเจ้าถึงกำหนดชื่อค่ะท่านอาจารย์ต่อจากนั้นก็ มาดับกับภาษาด้วยมติสีองค์ธรรมก็ทำให้มีสัมปชัญญะอยู่ตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าสู่จิตควรแก่การงานมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์
ค่ะ
ใช่ไหมมีจิตสูงจิตเลื่อมใสแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องทราบชัดรู้ชัดในองค์ธรรมนิวรณ์ห้าที่มีอยู่ในตัวของท่านใช่ไหมว่าเขาสงบไปก็จะเกิดปาโมทย์ ก็คืออุเบกขาปาโมทย์เกิดความอิ่มใจเบิกบานความผ่องแผ้วในใจ นะครับเมื่อท่านเกิดปาโมทย์แล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็จะทำให้เกิด
เกิด ปิติ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อท่านมีปิติในใจกายย่อมสงบใช่ไหม
ค่ะน้องกับสาธุค่ะ
เมื่อมีกายสงบแล้วยังไงต่อครับ
ย่อมได้เสวยสุขค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ถูกเพราะนั้นเมื่อมีสุขปุ๊บธรรมต้องไหลไปสู่ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมใช่ไหม เกิดทุกเวทนาเกิด
ค่ะ เกิดอทุกขมสุขเวทนาค่ะ
ถูก แล้วท่านสนใจหรือแยไม่แยแสหรือไม่ใส่ใจ
ตรงช่วงนี้ไม่ได้แยแสต่อตรงสภาวะธรรมนั้นเลยค่ะมีสติมีสัมปชัญญะอยู่ประดับภาษาด้วยมรรคสีองค์ธรรมอยู่ต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นก็ต้องเกิดอุเบกขาปราโมทย์แล้วก็จะทำไหลไปสู่ธรรมเข้าไปสู่ระบบอทุกขมสุข สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขจนสะสมเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็จะเต็มรอบแห่งการเจริญเพราะนั้นอินทรีย์ห้าต้องประชุมลงไหม
อินทรีย์ห้าประชุมลงค่ะท่านอาจารย์ค่ะย่อมยังสติ
ย่อม สาธุ
ย่อมยังสัตรินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความน้อมใจเชื่อยังวิรินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความประคองไว้ และสตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเข้าไปตั้งไว้ยังสมาธินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่านยังปัญญินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเห็น ก็แห่งโพธิปัจจยธรรมค่ะก็ไปทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูปเหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูปปฏิปทานั่นคือความแห่งรูปแห่งรูปแห่งรูปและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูป สัญญาสังขารเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสภสมินะเนโสอัตตา ค่ะ
เพราะนั้นท่านก็ต้องเข้าสู่การเดินมรรคที่เป็นผู้ที่เพ่งด้วยปัญญาอันยิ่งหรือเปล่า
ค่ะเพ่งด้วยปัญญาอันยิ่งค่ะด้วยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทค่ะ รู้ชัดตามความเป็นจริงในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่ค่ะ หลังจากนั้นก็
นั้น ขณะที่ท่านอยู่ตรงนี้ก็จะแสดงว่าอะไรกายสังขาร จะเกิดความเบาลงไหมเบาขึ้นไหมรู้สึกลมที่หยาบก็จะเริ่มละเอียดถูกไหม
ค่ะท่านอาจารย์
จนกระทั่งลมอาสาสะปัสสาสะเขาดับไปเพราะว่าอะไรเพราะเบก ขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ และตรงนั้นท่านเข้าไปสัมผัสอะไรบ้างครับเมื่อลมดับ
เขาไม่มีความ อัตตาตัวตนตรงนั้นอยู่ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ เป็นผู้แค่ สิ่งหนึ่งค่ะที่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นเองค่ะท่านอาจารย์
สาธุ นะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะนั้นก็จะเข้าไปสู่สภาวะที่เป็น ในภายใน จากฌานที่หนึ่งมาสู่ฌานที่สองที่สามก็คือ สภาวะนิโรธนัยยะที่หนึ่ง เข้าสู่นิโรธนัยยะที่สองเพราะ ตรงนิโรธนัยยะที่หนึ่งตรงนิโรธนัยยะที่สองนั่นก็คือสภาวะที่เป็น นามและรูปดับ เพราะว่าอะไรเพราะไม่เกิดปฏิฆะ สัญญา รูปสัญญา และตัณหาก็จะดับ แต่ยังดับไม่สนิท ยังดับไม่สนิทที่ท่าน พระราชทวาร <coughs> ถามท่าน ถามพระองค์ เห็นไหมครับพระองค์ก็ตอบ นะส่วนท่านอาชิตะก็ถามต่อ นะสติปัญญานามแล้วจะดับไปเมื่อไหร่ เห็นไหมครับพระองค์ก็ตัดต่อสติปัญญานามแล้วจะดับพร้อมกับวิญญาณดับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อผ่านนิโรธนัยยะที่หนึ่งนิโรธนัยยะที่สองยังดับไม่สนิท เพราะนั้นองค์ที่จะดับให้สนิทคือองค์ที่สามคือทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ เห็นไหมเพราะนั้นสติปัญญานามรูปจึงดับ โดยไม่มีเหลือในทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือนั่นก็คือสภาวะที่เป็น กายทิพย์ นะครับเป็นกายทิพย์นะครับที่เข้าสู่ระบบ ที่จะเจอผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่คือพระองค์ พระองค์จึงมาถ่ายทอดระบบกายทิพย์ให้ จึงทำให้ท่านเข้าไปรู้ในสู่ใน นะครับเพราะนั้นเมื่อเข้าไป ทราบตามความเป็นจริงพระองค์จึงแสดง กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนา และอะไรครับ จิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนานะครับให้รู้ว่าในองค์อมตะธรรมขององค์ คือต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่เข้ามาได้ทั้งระบบใน สภาวะที่เป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ นะครับ จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น ที่จะมีอยู่ณขณะนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา นะฮะดับทั้งหมด ไม่มีเหลือถ้ายังมีอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ได้ดับ นะครับเพราะฉะนั้นต้องดับทั้งหมด นะครับในความเป็นจริง ในความเป็นจริงนะตามอริยสัจสี่อริยมรรคแปดถ้าไม่ใช่ตรงสภาวะนี้ก็ไม่สามารถจะเอาอะไรไปดับได้ นะครับเพราะต้องดับด้วยอนุสาสนีปฏิหารเท่านั้นคิดเองไม่ได้ คิดเองไม่ได้นะครับถ้าคิดเองเมื่อไหร่พังเมื่อนั้น พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจค่ะน้องสาธุ
เพราะนั้นในการถ่ายทอดระบบมาพระองค์จึงถ่ายทอดในสู่ใน ให้ กับผู้เดินมรรค ใช่ไหมครับในสู่ใน คือสภาวะที่เป็นกายทิพย์ โดยพระองค์ ถ่ายทอดให้ใครถ่ายทอดให้กับ ผู้เดินมรรคคือผู้เดินมรรคในขณะนั้นเป็นวิมุตติได้รับสภาวะองค์วิมุตติเป็นองค์วิมุตติที่ได้รับธรรม จากพระองค์โดยตรง นะครับเมื่อเข้าใจในธรรมพระองค์พอสังเขปแล้ว นะครับพระองค์ก็ยังดำเนินมาส่งให้กับ สภาวะในฌานที่สาม จากฌานที่สี่ลงมาสาสัพพะสะดับ นะครับก็เข้ามาส่ง เข้าสู่ฌานที่สาม นะครับในฌานที่สามในสภาวะที่เป็นวิมุตติ ออกมาเข้าสู่สมาบัติ นั้นผลของโลกุตตรมรรคเข้าสู่โลกุตตรผลตรงนี้ ในสภาวะที่เป็นสมาบัติจึงมาปรากฏในฌานที่สามซึ่งมีการอธิบายตามธรรมที่ครูบาอาจารย์เขียนอธิบายตามธรรม ก็ใช้จากสภาวะนี้แต่ต้องบรรลุในฌานที่สี่ก่อนเห็นไหม ไปได้ฌานสี่ก่อนแล้วถึงถอยออกมาเพราะอะไรเพราะถ้าฌานที่สี่มีตัวตนจะเขียนได้ไง
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นตรงเนี้ย จึงสามารถเข้าสู่ระบบของฌานที่สามซึ่งมีสมาบัติอยู่เพราะผลของการเพ่งของฌาน การเพ่งของฌานนะครับเมื่อเพ่งแล้วถึงจะเกิดสภาวะผลโลกุตระผลในโลกุตระมรรคกลายเป็นโลกุตระผล นะครับจึงเกิดฌาน นะครับจึงเกิดฌานในฌานเนี้ย พงจึงตรัสว่าเป็นสมาบัติ ผลของโลกุตระมรรคเข้าสู่โลกุตระผล นะครับเป็นโลกุตระผลในโลกุตระผลตรงนี้จึงทำให้เกิดเป็นสมาบัติ ผลของโลกุตระผลทำให้เกิดสมาบัติผลของสมาบัติทำให้เกิด วิมุตติหรือวิโมกข์ นะครับผลของสมาบัติเพราะนั้นจึงมีผลของสมาบัติเข้าไปด้วยถึงจะเกิดวิมุตติหรือวิโมกข์ ที่เข้าถึงกัน นะครับไม่งั้นจะเข้ากันได้ไง นะครับจะมานั่งถอยออกมาพระองค์ยังมาส่งให้กับผู้เดินมรรค นะครับผู้เดินมรรคก็ถ่ายทอดธรรมจากพระองค์ เมื่อได้รับธรรมจากพระองค์จากโลกุตตรมรรคเข้าสู่โลกุตตรมรรคก็เอาผลของโลกุตตรผลมาส่งให้กับโลกิยะเริ่มเข้าสู่โลกิยะในชั้นที่สาม เห็นไหมครับเป็นโลกิยะแล้วนะ นั่นก็คือสภาวะนิโรธนัยยะที่สองจากนิโรธนัยยะที่สามลงถอยมาเป็นนิโรธนัยยะที่สอง แล้วก็อยู่ในสภาวะของฌานสามและฌานสองก็ยังอยู่ในสมาบัติซึ่งสามารถอธิบายตามธรรมและเขียนธรรมได้ เพราะอะไรเพราะในนั้นปราศจากกิเลส อุปกิเลสทั้งหมด ตรงนั้น นะครับเป็นอะไรจิตแท้จิตดั้งเดิมอยู่ นะครับจนกระทั่งเข้ามาออกมา เข้าสู่ฌานที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เดินมรรคก็จึงมาอยู่กับ ผู้มีความเพียร และทำความเข้าใจซึ่งกันและกันจนกระทั่งเขาร่วมมือกันเป็นหนึ่ง ถึงจะบรรลุในระดับสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป แต่ถ้ายังขัดแย้งกัน ก็จะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ นะครับระหว่างผู้เดินมรรคกับผู้มีความเพียรนะผู้เดินมรรคก็คือองค์สุดท้ายคือองค์วิมุตติ นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจค่ะน้ำน้องของพระเจ้าค่ะ
เพราะนั้นอันนี้ก็ขออนุญาตอธิบายพอสังเขปเพียงแค่นี้ก่อน เพราะนั้นสิ่งที่ท่านกล่าวมา ก็จะเข้าสู่ สภาวะที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แล้ว นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ท่าน จะวางเฉย ได้ไหมถ้าหวังว่าจะวางเฉยเว้นเสียซึ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองอยู่อย่างมี สติสัมปชัญญะก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ท่านอยู่ตามนี้หรือเปล่าล่ะ ท่านถึงจะวางเฉยได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ ค่ะ
ใช่ไหม
แบบนี้
ไม่งั้นท่านจะไปวางเฉยเองไม่ได้เพราะนั้นเขาต้องวางเฉยด้วยองค์ธรรมของพระองค์ เห็นไหมครับ แล้วท่านเป็นอย่างนี้ไหม
ค่ะวางเฉยด้วยการดับผัสสะด้วยมติสีต่อเนื่องมีสัมปชัญญะ
แล้วท่านก็จะอยู่อย่างเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ นั่นก็คือเข้าไปเจอลมอัสสาสะปัสสาสะดับแล้ว แล้วก็ออกมาแล้วถึงจะมีสัมปชัญญะถึงจะวางเฉยได้
ค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่ได้เข้าไปสู่ระบบลมอัสสาสะปัสสาสะดับท่านจะวางเฉยไม่ได้หรอก เขาต้องไปเจอก่อนไงเจอแล้วออกมาเพราะนั้นตรงนี้พระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนอานนท์อย่างนี้แหละชื่อว่าอินทรีย์ ชื่อว่าพระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้ว นี่ก็หมายความว่าท่านได้วิชาของพระองค์แล้วก็คือบรรลุวิชาอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ เข้าใจไหมครับอันนี้ก็ท่านวัชรีมีบุญเอกก็สามารถบรรลุ อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะได้แล้วนะครับเราก็ ลองให้ท่านแล้วแต่ยังไม่จบ ท่านจะต้องไปเข้าสู่อุโบสถเก้าก่อน ไปอยู่อุโบสถ9ก่อนถึงจะจบบริบูรณ์แบบอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะเต็มรูปแบบ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
ขอเข้าใจค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับเชิญได้ครับ
ค่ะข้าพเจ้าน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ผู้นำจิตค่ะที่มีเมตตาเกื้อกูลทำให้ข้าพเจ้าขนาบแล้วขนาบอีกค่ะทำให้ข้าพเจ้าทราบชัดในพระสัทธรรมในสัจจสัญญาอริยแห่งพระพุทธองค์มากขึ้นทุกครั้งทุกเวลาค่ะข้าพเจ้าน้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์นะคะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์วิบุลศรีสุดค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์คมคายเพียงแสง กราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์จินตนาสิริโภไคยค่ะ และอนุโมทนาสาธุกับศิษย์พี่น้องทุกท่านนะคะค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะอาจารย์ค่ะ
สาธุครับก็มีแถมให้นิดนึงหลังจากก่อนที่ท่านจะออกจากสมาธิ ท่านได้ พิจารณาธรรมอะไรบ้างครับเป็นผู้ที่มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสีย ย่อมพิจารณาอะไรครับ
ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ค่ะย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ค่ะน้อมน้อมกราบสาธุ
และท่านที่กล่าวมาท่านพิจารณาเห็นจริงหรือไม่
ที่เห็นจริงเพราะว่ามีสัมปชัญญะอยู่ก็คือได้เห็นวิญญาณชัดตรงนี้ค่ะก็คือเป็นผลของการที่ว่า อยู่ในข้อธรรมตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุนะครับนี่ก็สิ่งที่ทุกท่านเมื่อบรรลุจริงจะต้องเห็นจริงรู้จริง แล้วก็จะสามารถกล่าวธรรมพระองค์ได้ โดยไม่ติดขัดไม่ใช่ ก๊อปปี้มาจำมานะครับต้องเกิดจากสภาวะ ในสู่ใน ในสู่นอกและนอกสู่นอก เป็นไปตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดนะครับ เราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวัชรีมีบุญอเนกเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะน้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะ
สาธุ